ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นลูกรอกสายพานราวลิ้นนะคะ Mitsu E-Car พันแปด ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะคะ ลูกรอกสายพานราวลิ้น ลูกรอกสายพานทามิน ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่แต่ว่างานเก่านะคะ เก่าเก็บ ร้านเราจะไม่มีเชียงกงนะคะ จะมีแต่แบบงานเก่าเก็บ ก็ตามสภาพนะคะ จะมีสนิมหน่อยตามสภาพว่างานเก่าเก็บ เก็บไว้นานนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับขายึดปกตินะคะ ตัวนี้ เอ่อ number จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเบอร์ koyo นี่เขาก็จะเบอร์ตรงกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเบอร์ เอ่อ ยี่ห้ออื่นเขาก็จะแบบแตกต่างกันไปนะคะ เบอร์ number เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ให้ดูชัวร์ๆ ตัวนี้ number นะคะ PU สามศูนย์ห้าเจ็ดสามสาม ดี วาย หก นะคะ ลูกปืน ลูกปืนตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะคะ หกศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ วงนอก เรามาวัดวงนอกกันก่อนนะคะ คือถ้ารูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ เพื่อ เพื่อความมั่นใจนะคะ ว่าจะได้ไม่ผิดรุ่น ถ้าเบอร์ตรงกันนี่ก็จะโอเคและเป๊ะๆ เผื่อว่าไม่ ไม่ เผื่อเป็นคนละยี่ห้อ เอ่อ ลูกปืนคนละยี่ห้อนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบแปด มิล วงนอก ความหนาของลูกรอกจับตรงนี้นะคะ เราจะวัดเฉพาะตัวลูกรอกนะ โอเค เอ่อ สามสิบสามมิล สามสิบสาม สามสิบสี่มิลนะคะ แล้วก็ สิบ มิลค่ะ ความยาว สิบ ยี่ ยี่สิบหก มิลค่ะ ความยาวนะคะ ตัวนี้ตัวล็อกเขาจะเป็นตัวเกี่ยวนะคะ แบบนี้เนาะ ให้ดูกันชัดๆ ตัวนี้กี่มิลเอ่ย แปดมิล แปดมิลเท่ากันเลย เดี๋ยวเราจะวัดตรงไหนดี อ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า วัดตรงไหนได้นี่ ยากอยู่นะ อืม เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ จับแบบนี้ค่ะ นี่อย่างนี้นะคะ มองเห็นเนาะ อ่า จะได้ร้อยยี่สิบมิล ร้อยยี่สิบเอ็ดมิลนะคะ ตามนี้เลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ก็ชัวร์แล้วนะคะ เราจะได้ขนาดของเขาแล้ว เพราะว่ารุ่น รุ่นนี้ก็สำคัญนะคะ แต่บางทีถ้าเขาแปลงมานะคะ ก็ต้องดู